สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้พามาซอยจุอยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับ พี่น้องมาเบิ่งเนื้อสดๆครับ เมื่อเนื้องามๆครับพี่น้อง เนื้อมุกดาหารนะครับ พอดีมายำพี่น้องครับ เนี่ยครับซอยจุซกเล็กลอยเลือดคือเก่าล่ะครับมื้อนี้เบิ่งครับ ตับสดๆ <laughs> มาบ่าวเชนสิพาซอยครับมื้อนี้ คันไทนา คันไทนาบ่หกนี่แหละครับหม้องมันแซ่บ <laughs> ผู้ใดเขียวดี หยำได้นี่โอ้สุดยอด เปิดๆดีคือหยังนี่ครับ อืม เจียงมันทั้ง แซ่บครับ กรึบๆดีคือหยังเนี่ย อืม อืม สามสิบกีบพันตับ กรอบนอกนุ่มในเพิ่นว่า เอิ้น จุไหมเอิ้น โอ้ย เบิ่งครับ สีสัน แดง แดงงามดีคือหยังเนี่ย ซอยลาบกับซอยจุ นี่ โอ้ ขิวควนไฟ
ไปบ่ถึง
อืม อืม คัก มาครับพี่น้องบ่าวเชนผ้าเห็ดแจวครับ กินกับซอยจุเนี่ยครับ สูตรแจวบ่าวเชนนะครับ เขามาเบิ่งใกล้ๆเนี่ย เบิ่งเนื้อซอยไว้นะครับ อันนี้น้ำเพียต้มสุกแล้วครับพี่น้อง เห็ดถ้วยใหญ่ๆโหลดมือเนี่ย เห็ดแจวซอยจุนะครับ อยู่จังหวัดมุกดาหารครับมือเนี่ย พริกป่นนะครับ สองช้อน สูตรบ่าวเชน สองช้อนพูนๆนี่ เผ็ดจวดจาดโหลด ข้าวคั่วนะครับ ใส่สามครับ เพราะว่าเพียมันหลาย เดี๋ยวมันจะบ่ขุ่น นี่
นั่งลง
ชูรสครับ ผงนัว เดี๋ยวแต่ไผมัก
เอาข้าวเหนียวแม่หนึ่งเนี่ยน่ะ
น้ำปลา
ยังที่บอกชอบข้าวเหนียวนี่ไงข้าวเหนียวเนี้ย
น้ำปลาใส่สอง เพราะว่าเราสิใส่เกลือนำอยู่ครับพี่น้อง
อันนั้นทำไมมันไม่อร่อย เอา
สูตรบ่าวเชนใส่เกลือนำครับ
โอ้น่ากินจังเลย
แม่นบ่
แม่น
อันนี้หมูเหรอ
คนให้เข้ากันนี่ครับอั่วตัวเลยครับพี่น้อง
อันไอ้ไอ้นั่นหมูอะไรนะหมู
โอ้
หูหมู
โอ้หน้ากากมัน
อืมหน้ากากหมู คือหูมากินนะหูจักเลยว่าเป็นหน้ากากหมู
พี่เจียวบุกม่วงแท้
เสียนกินหมูนี่
อืม ขุ่นๆอ้วตัว
แล้ว โอบเอิญเนี่ย ฮะ
เนี่ยครับขาดบ่ได้ ของแท้ครับ
มาแม่เด็ก
เป็นดีงัวชนนะครับเพิ่นเอามาจากพัทลุงครับพี่น้อง ดีงัวชน
ทำไมพี่เชนไม่ถ่ายคนเดียวอ่ะ
ขมอำลำ โอ้หิวเข่าจนมือสั่นนะ ใส่สองหลอด นี่
อืมหอย หอยอ่อมหอยลูกอ่อมหอยไม่ใช่เรียกอ่อมหอย อ่อมหอยอ่อมหอยอ่อมหอย
ใส่ผักลงไปครับ ต้นหอม หอมเป
จูดลูกจูด
ใบบักกูดหรือว่าใบบักนาวนะครับ
เอาถุงให้ให้คุยดูดเอาลูก
แม่
แต่ไม้จิ้มก็มาด้วยเขาเห็ดสุกแล้วมันจะบ่ต้อง
น้องตำผักที่เยอะเลย
ขุ่นโพดบ่เนาะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ข้าวเหนียวเอาใส่นี่ไว้ลูกมันเดี๋ยวมันโดนมันจะแฉะ
อวดตัวไปเนาะมัน
สวัสดีครับ
อ่า
อืม
เบิ้ง
เสียงเคี้ยว
อันนี้แจ่วยังไม่ขมลูกแต่ก็จิ้มได้จิ้มตัวนี้เลย
มันเป็นทาโบลีนกับพี่โอ
เสียงเคี้ยวไอ้เสียงเคี้ยวอบอ่ะ
อยากกินข้าว
โอ้
โอบได้มานั่งห่าง
เนี่ยออกไปหน่อย
แล้วเอานั่งอยู่ไอ้นั่งไปเนี่ย
เอาไปไป
นี่เดี๋ยวทั้งจุทั้งแกะถูกตัว พี่มาทั้งสิ อืมจะได้
แล้วขยับไป
แล้วนั่งจิ้ม
ได้เลย
ไปเป็นโรงพยาบาล
อืม เอาละครับจูบังกันนะจูอยู่วะ ลองดูนี่
ไม่เอา
ไม่เอา
เอา
อืม
ลองดู
อย่าด่ามาเด้อครับพี่น้องจังซี่ล่ะอีสานบ้านเฮา <laughs> นี่ <laughs> แบบเบาเช่นกับฮัดกินได้ซ้ำนี่แหละครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พากิน อืม อืม
อร่อย
อร่อย <laughs>
ไอ้ไอ้ครับ อย่าดังเนาะผม
ไปสิลูกไปนั่งกิน เผ็ด ใช่ไหม
เราเป็นเนาะ
ไหนก่อน
ครับครับครับเดี๋ยวแป๊บนึง แม่ถ่ายคลิปให้พ่ออยู่
เวลายุ่งเขาอบอบเลือด
นั่งดีๆเดี๋ยวพี่เข้ามาลูก
อบเลือดน้ำตาลเอ้ยเลือด
อันนี้มันจะหนักขึ้น
ครับ
อืม
ทุกที่เพราะว่ายุ่งเขาเลือดอบ
อืม ซอยลาบไปแล้วนะครับบ่าวเชนสิพาเฮ็ด ก้อยลอยเลือดคือเก่าล่ะครับ
ใครมาถือ
เออไปโค้ง
อันนี้แซ่เพียแซ่
ให้
เกลือไว้แล้วนะครับ
กินกับ
เนี่ยครับแซ่เพียแซ่เกลือไว้แล้ว
เข้ากัน กันเอง
ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ นี่ครับ ข้าวคั่ว
เลย
พริกป่น นะครับ พริกป่น
ไปเลย
เอาไปไปถ่ายกับพี่เป๊กดิ เดี๋ยวพี่เป๊กถ่ายเสร็จก่อนครับเจ๊ถ่าย
เอา
เจนก่อน
ผงนัว
ต้มยำไข่
น้ำปลา
นี่น้ำจิ้มลูก
ขาดบ่ได้คือเก่าล่ะครับ ดีวัวชน ขมอับลำ
การหย่ำแต่ละคนมันจะมีความสุขนะ
มันเป็นจังแสบจ้ะ
คนให้เข้ากัน
นั่น หยิบขึ้นมาเนี่ยเอาหอยเหรอ
กินอ้อมหอยสิ คนเราต้องกินอ้อมหอย
อ่าดำเด้อไปเตะบอล
คนขาวๆดำปื้อๆเลย
เอาจูบหอยนะ
มีหนามันเหนียวมันไม่กิน
นะครับสุดท้ายครับขาดบ่ได้
เหนียวตัวนั้น
เลือดนะครับ เลือดสดๆเลือดงัว
ขยับเข้ามาอย่างนี้ลูกขึ้นนั่งไกลแต่โอบนะขยับเข้ามา
เอาแบบรอยเลือดจังหน่อยครับ โอ้ เป็นตอนเลย
แล้วก่อน
เบิดโหลดซะเสียดาย
เดี๋ยวพี่เขานั่งถ่ายเดี๋ยวพี่เขามาถ่ายเอา เดี๋ยวบอกพี่มาถ่ายเอาลูกไม่ต้องยกไป
เลือดตอน นะครับ
เดี๋ยวป้า
ไม่อบ
ใส่ลูกโดดลงไปครับ ผัก หอมรวมใบมะกรูดหรือว่าใบบักนาวก็ได้นะครับ
โอ้ย
จวดลงไปเนี่ย
ตรงแก้ว
คนให้เข้ากัน
พูดตรงแก้ว ต้องกินแบบหอย
โอ้
นี่มันผู้เดียวมาแบบหอยเลย
พอแล้ว
จนตัวไม่ดี จุนจุนสมือกินหมูมันกินเนี่ยมันไม่หยิบ
อืม
ก็สีกระแทกเอิญ ตอนแรกมูพวกเกลือมันหลายคือพวกปอนพวกอย่างมันกินผักมันหลายอยู่ รุ่น
อืม
ฮะ
มันมันสนุกไงกินแล้วสนุกไง
เออบัดมาอยู่นี่
ตั้มเชิดเนี่ย เชิดก็บ่ค่อยกินกิน มาครับจับ
แมน
ฉันกินอยู่คนๆไม่ได้ กินตั้มนึงแต่เช้า
อ่ะ
เขาไม่อยู่ข้างบน เขาไม่อยู่ตรงนี้
เนื้อสะโพกงามเนาะ
แม่นครับ
หลุดปากมาลูก
แดงดี
อืม
แดงงาม โทรสั่งไว้บ่ครับ
ขอโทษสั่งเช้า
ฝามันเนี่ยไปกินอะไรเนี่ย
อืม
หกโมงเช้าหกโมงครึ่ง
คุกกี้ทำไมอิ่มไวยัง
กินน้อยเหมือนแม่เพชรกันแหละ
อืม
กินยังไงเนี่ยมันสิแค่เห็นบอลเตะบอลกับพี่เอิญมาบ้านเนี่ย
ทำดีโอบทำดีๆลูกโอบทำดีๆลูก ทำดีๆครับ
เครื่องแอลมาเนี่ย
ของเราเล่นไม่เป็นไปเลย เล่นกับเด็กน้อย ขายาวเกิน
ใคร
เล่นนั่นแหละ
เขากินอาหารกัน
เอิญเอ็นดูน้องอ่ะ
เขากินอาหารกัน
ย่านเตะน้องเจ็บมันบ่
ถือผู้น้อยอันจ้อยางบ่
ทำไมนะ เออพูดยังไงมาเตะ
เขาเตะตรงไหนเมื่อวานที่เล่นล้มลงอ่ะ
เขาเหยียบ
กำลังเลี้ยงอยู่สวยๆเลย
เขาเหยียบตรงนี้แล้วก็มาเตะข้างหลัง
อืม
แม่
สองคนได้ไหม
เขาไม่ได้พูดเรื่องฟุตบอลกัน
อ้าวเราไม่ให้พูดเหรอ
เออ
ไม่ให้พูดเรื่องอะไร
อาหาร
อาหาร
เขาก็พูดเดี๋ยว
อืม
น่ะ เอ็ม เอ เอ็ม อาร์
อร่อยไหมล่ะอร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บดีไหมอืมกินไม่เยอะอร่อย
งานผักกาดขาวนะลูก
เอิญเศร้าอ่ะ อืม
อืมแย่จมูกแล้วเนี่ย
มันอร่อยกินไปจนอิ่ม
เอาไว้ตรงนี้
อย่าทำบ่อยอย่าทำบ่อย
มันจะเสียพี่เจนได้ซื้อใหม่ให้นะ อันละหมื่นนั่นน่ะ
มันจะมาสื่ออยู่ไหนวะ
ไอโอ
แสบคอ
อย่ากินเขาไปเยอะเดี๋ยวกินกัดกินเนื้อไปก่อน
มันจะขายไม่ใช่เหรอเนี่ยไม่ใช่ มันเห็นเอิญบ้าง
อืม
ตบต้องทำช่องแล้วพี่เชนภูมิขอแค่เนาะ
น่ะ โอ้ไม่มีใหม่
จุเสือเนี่ย
เอาไหมทำช่องไหม
ถ้าทำมันก็ได้ไหม
นั่งกินกับพี่สองคลิปนี่ก็โอ้ย
อืม
ผู้ติดตามเยอะแล้ว
เอา เรียกพอ
เดี๋ยวต้องมีใหม่
อืมทำไมมันคนเยอะก่อน
ยังไม่มีก็ได้ พี่ทำใหม่ๆยังไม่มีเลย
ยังไงไม่พ่อซื้อมาอยู่ ที่อบร้องเพลงอ่ะ
โอ้ย
ส่วนสิกินแล้วปวดแขนถึง แขนไว้พอดี
พี่เชนซื้อไม้ให้หน่อย
ภาพมันฮอนดิดมือ มันขึ้นมา แผลเลย
พี่เชนซื้อไม้จากไหน
หืม
ซื้อไม้จากไหน
จากโรบินสันครับ
แม่ไปซื้อมาหน่อยเลย
อะไรอ่ะ
ตอนนี้
เรื่องอะไร
ซื้อไหมที่โรบินสัน <laughs> มันหันแบบ
โอ้ยอวบทำให้มันดังก่อนเนี่ยลูก อย่าซื้อมาเป็นหมื่นเด้อขี้เกียจทำ
มีผู้ติดตามห้าคน
จะก้นเหรอ
มีผู้ติดตามกี่คนแล้ว เดี๋ยวไปใกล้ไม่ใกล้
อย่ามันเสียงดังคนเขาไม่เนี่ยอืม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามคน
เอาไปสายบัน
อีกแล้ว